วันนี้มีรถเข้าใหม่นะคะ เป็นตัว Mitsubishi Xpander นะคะ รุ่น จี ที ค่ะ เป็นรถ เจ็ด ที่นั่งเลยนะคะ คันนี้จะเป็นรถที่สดมากสวยมากนะคะ ไม่เคยทำสีใด ๆ เลยนะคะ รอบตัวรถแล้วก็มาพร้อมชุดแต่งรอบคันด้วยนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะพาไปดูรอบๆตัวรถเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงสำหรับใครที่มองหารถ เจ็ด ที่นั่งอยู่ไปดูคันนี้เลยค่ะ
มาดูกันเลยโฉมสวยๆแบบนี้นะคะ ชุดแต่งจัดเต็มนะคะ นี่ รอบตัวรถเลยนะคะ หล่อๆเท่ๆ เป็นรุ่นท็อปนะคะ เพราะว่าเจ้าของเขาเนี่ยดูแลรถดีมากนะคะ ยางก็จะเป็นยางใหม่ด้วยเนาะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะคะ มีไฟเลี้ยวที่มองด้านข้างแล้วนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน จัดแต่งหล่อๆเลย ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะคะ รถไม่เคยทำสีใดๆนะคะ ยกเว้นสเกิร์ตจะมีเก็บสีมาบ้างเล็กน้อยนะคะ อืม เพราะว่าให้ดูสวยงามเนาะ มีเซ็นเซอร์หน้าหลังรอบตัวรถอยู่แล้วนะคะ คันนี้ สดมากสวยมาก เดี๋ยวจะพาไปดูเลยนะคะ ว่าน็อตไม่มีขยับจริงๆเนาะ นี่ มาดูหน้าเครื่องของเขานะคะ รถตัวนี้เป็นเดิมนะคะ เดิมทุกชิ้นเครื่องเดิมทุกอย่างเดิม น็อตไม่มีขยับนะคะ พี่ๆดูได้เลยนะคะ จากรอยเม็ดอาร์คหรือรอยน็อตต่างๆเนาะ ส่วนป้ายทะเบียนเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแจ้งย้ายเข้ามาเป็นกรุงเทพนะคะ ป้ายนี้อาจจะไม่ได้นะคะ มาดูภายในนะคะ ทุกอย่างเป็นฟังก์ชันระบบออโต้หมดเลย นี่น็อตด้านขวาตรงนี้นะคะ เดิมนะคะ ไม่มีถอดขยับนะคะ เลขไมล์ของเขาก็จะไมล์น้อยด้วยนะคะ ไมล์แสนกว่าเท่านั้นเอง ไมล์แท้ไม่มีกรอนะคะ คันนี้ ฟังก์ชันระบบต่างๆ เป็นรุ่นท็อปเลยนะคะ ตัว จี ที เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ภายในยังสดใหม่เนาะ ไม่มีรอยขาดหรือเบาะยุบใดๆทั้งสิ้นนะคะ ยังสดใช้ได้อีกนานเลยค่ะ คันนี้ คันนี้แค่เอามาก็คือแบบล้างแล้วก็ขายเลยนะคะ ไม่มีไปเก็บสีเก็บอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันที่ นั่งผู้โดยสารตอนกลางกันเนาะ เบาะเขาสดนะคะ แอร์ก็เย็นทั้งคันนะคะ คันนี้ เราก็จะมีดูที่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเบาะหลังของเขาเนี่ย เอ่อ นั่งได้นะคะ สบายๆเลยนะคะ จะพาลูกเล็กหรือว่าญาติพี่น้องพาไปเที่ยวกันนะคะ นั่งสบายๆเลย เป็นรถที่อเนกประสงค์มากๆนะคะ มาดูตอนท้ายของเขาเห็นไหมว่าน็อตไม่ขยับเลยนะคะ น็อตเดิมนะคะ สีจากโรงงานยังอยู่ติดแบบนี้เลย นี่ให้ให้พี่ๆดูกันเห็นๆไปเลยนะคะ เพราะเราขายขายของแท้นะคะ <laughs> ของจริงนะคะ ไม่มีหลอกไม่มีย้อมแมวแน่นอนนะคะ อันนี้จะเป็นฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ซึ่งเบาะตอนหลังเนี่ยจริงๆเราพับได้นะ เดี๋ยวพับให้ดูนะ มันแบบว่าถ้าหากว่านั่งไปกันแค่ สี่ห้า คนเราก็จุของพวกกระเป๋าเดินทางสัมภาระต่างๆ เวลาเราไปเที่ยวซื้อของฝากใช่ไหมของมักจะเต็มหลังรถอยู่แล้ว ก็เก็บของได้แบบสบายๆเลย นี่เห็นไหม รีบจัดกันเลยนะคะคันนี้
รถสวยๆแบบนี้ให้รีบจัดเลยนะคะพี่ๆ เพราะว่ารถสวยอยู่ได้ไม่นานค่ะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกกันนะคะ